สวัสดีครับนี่เราอยู่สวนทุเรียนแล้ววันนี้เราจะถ่ายคลิปตามหาทุเรียน
วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปตามหาทุเรียนกันนะนี่ที่บ้านสวนป้าเรียนอำเภอลับแลนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ไปเลย ไปดูนะครับว่าเราจะเจอทุเรียนไหมตอนนี้เราอยู่ในสวนผลไม้นะครับนี่เราเจอต้นมาแล้วนี่นะ อันนี้คือต้นทุเรียนแต่ว่ามันยังเล็กอยู่นะน้องภูมิ เราจะต้องตามหาทุเรียนนะวันนี้เราจะต้องได้กินทุเรียนนะ เอาละครับเอ๊ะยังไม่เจอนะเฮ้ยเฮ้ยนี่เจอลูกอะไรก่อนนะไม่ใช่ลูกทุเรียนนะเนี่ย มังคุด
มังคุด
แต่เป็นมังคุดที่มันยังไม่สุกนะ นี่นะครับลูกมังคุดนะครับเอ๊ะ
ครับมา
น้องภูมิห้ามไปจับของเขานะโอ้ยตามตามตามมานะครับ ตามมานะครับ เฮ้ย ลองเข้าไปลึกๆนี่ว่ามันจะมีไหมอันนี้พ่อรู้สึกว่ามันจะเป็นต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับแล้วต้นนี้ต้นต้นลองกองนะแต่มันยังไม่ออกลูกนะครับลองเข้าไปอีก เอ๊ะ นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับแต่เป็นต้นเล็กอยู่ ตอนนี้เราตามน้องภูมิไปดูนะครับว่าเราจะเจอทุเรียนหรือเปล่านะครับ เจอไหมครับ
ยังครับ
โอ้โหเรายังไม่เจอเลยนะครับ อะไรนะน้องภูมิ
ไม่เจอแล้ว
ไหน อะไรฝันไปหรือเปล่า
ไม่นะไม่
เฮ้ย
ใช่
ไหน
นี่
เฮ้ยเราเจอทุเรียนแล้วครับเฮ้ยจับห้ามจับห้ามจับนี่เราเจอลูกทุเรียนลูกน้อยแล้วทุเรียนเด็กนะครับ นี่ทุเรียนเด็กนะทุเรียนยังไม่โตนะ
แล้วเราต้องไปหาลูกต่อไป
อ่าแสดงว่าเราต้องหาลูกใหญ่ที่มันกินได้แล้วนะ
เฮ้ยนี่ลูกขนุน
เอาละครับ ฮะ อันนี้อันนี้โอ้โหเต็มต้นเลยครับโอ้โห โอ้โหเต็มต้นเลยน้องภูมิทุเรียนเต็มต้นเลยโอ้โห
ลูกขนุนครับ
อะไรนะ
ลูกขนุนครับ
ลูกขนุนเหรอมันไม่ใช่ทุเรียนเหรอ
ไม่ใช่
เอ้ยแต่มันมันสีเหมือนกันเลยนะแต่ไม่ใช่ใช่ปะถ้าอย่างนั้นเราต้องไปตามหาทุเรียนลูกใหญ่เรานึกว่าได้กินทุเรียนแล้วนะแต่ว่าเรายังไม่เจอนะ
แต่ทุเรียนมันหายากมากเลยแหละ
เออเราต้องตามหาให้ได้นะไปน้องภูมิตอนนี้เราเจอทุเรียนต้นใหญ่แล้วนะครับ โอ้โหข้างบนเต็มต้นเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 เราเจอแล้วนะครับทุเรียนของลับแลจะเป็นทุเรียนแบบลูกเล็กๆนะฮะ เฮ้ยดูเหมือนเราจะเจออีกต้นแล้วน้องภูมินี่ นี่นี่นี่โอ้โหน้องภูมินี่ นี่ครับนี่ครับ โอ้นี่น้องภูมิลูกใหญ่เลย ตอนนี้เราเจอลูกใหญ่แล้วนะครับโอ้โห
นี่นี่ นี่นี่นี่
สรุปเราเจอทุเรียนแล้วน้องภูมิ ไปไปดูทุเรียนข้างในกันดีกว่าเหมือนเขาจะเก็บไปหมดแล้วนะ เอาละครับนี่โอ้โห โอเคครับ นี่ตอนนี้น้องภูมิเจอทุเรียนแล้วนะครับนี่ไอ้ที่กองอยู่นี่พันธุ์อะไรครับ หลงลับแล อ่ะตอนนี้เราก็ได้สั่งทุเรียนกันไปแล้วนะฮะส่วนน้องภูมิก็รอทุเรียนอยู่ในสวนนะฮะก็เล่นไม้โยกเยกไปก่อนนะครับนี่ มาแล้วทุเรียนมาเสิร์ฟแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดโอ้มีทุเรียนมาแล้วมีน้ำให้ด้วยนะครับโอ้โห จะกินหมดหรือเปล่านะครับเนี่ยโอ้โหนั้นลองชิมเลยครับผม เอาละครับตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่น้องภูมินะฮะจะกินทุเรียนโชว์เพื่อนๆแล้วนะครับหนึ่งสองสาม
หวาน
เป็นยังไงครับผม
หวานครับ
หวานอร่อยไหมครับ
ด้วยครับ
นี่ก็เป็นทุเรียนของลับแลนะครับโอ้โหเหลืองน่ากินมากนะครับโอ้โหกินทุเรียนโชว์เพื่อนๆเลยนะครับผม นี่นะลูกเล็กนิดเดียวนะครับลูกนี้นะสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะสองร้อยกว่าบาทไม่ถึงสามร้อยด้วยนะครับแล้วก็ได้ทุเรียนมาเยอะเลยนะครับโอ้โห ตอนนี้นะน้องภูมิก็ต้องขอตัวกินทุเรียนก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมิครับผม
โอเคเดี๋ยวคุณได้นะเจอกันใหม่บ๊ายบาย